สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษินีดีได้ นักศึกษาฝึกสอนชั้นปีที่ 5 ตอนนี้กำลังฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตละออุทิศ ระดับชั้นอนุบาล 3/1 ห้องคุณครูผินพุทธิพรลาโพค่ะ ค่ะ วันนี้มาเริ่มกันที่สื่อที่ชิ้นที่ 1 ของคุณครูมาเลยค่ะ เป็นสื่อคณิตศาสตร์ค่ะ ชื่อว่าสื่อตักเพชรตามจำนวนการบวกค่ะ ค่ะ ในสื่อนะคะก็จะมีตัวเลข 1 บวก 2 ค่ะ เราได้เท่าไหร่คะเด็กๆ1 บวก 2 ได้ 3 ค่ะ เราก็ตักเพชรเลยค่ะ 1 2 3 ให้เด็กๆใส่ไปตามจำนวนที่เด็กๆนับได้นะคะ ส่วนต่อไป 3 บวก 4 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆได้ 7 ค่ะ เด็กๆก็นำเพชรค่ะ ตักเพชรทั้งหมดกี่เม็ดคะ 7 เม็ดมาเริ่มกันด้วยเม็ดที่ 1 1 2 3 4 5 6 7
สอนแล้วนะส้มมาสาย
จากนั้นค่ะ เมื่อเด็กๆเล่นจนครบใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำเพชรค่ะ เก็บใส่ที่เดิม
มาดูกันอีกทีนึงนะ
เอาเลย ค่ะ ต่อไปเป็นสื่อชิ้นที่ 2 ค่ะ ชื่อสื่อนับจำนวนพยัญชนะต้นในคำคล้องจองค่ะ ในสื่อของคุณครูนะคะ ก็จะมีพยัญชนะต้นค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ อ่านคำคล้องจอง จากนั้นก็นับค่ะว่ามีตัวพยัญชนะต้นกี่ตัว มาดูกันที่ตัวแรกเลยค่ะเด็กๆ ตัวอะไรคะ ตอเต่า แต่ก่อนที่เราจะนับได้เราต้องไปช่วยกันอ่านคำคล้องจองก่อนค่ะ คำคล้องจอง แตงโม แตงเอ๋ยแตงโม ผลโตถูกใจ ผ่าดูข้างใน สดใสสีแดง พยัญชนะต้นตัวที่ 1 ตัวอะไรคะ ตอเต่า เราไปนับกันเลยค่ะว่าตอเต่ามีกี่ตัว 1 2 3 ตอเต่ามีกี่ตัวคะเด็กๆ3 ตัวแล้วก็ เขียนเลข 3 ลงไปเลยค่ะ ต่อไปตัวอะไรคะ เป็นตัวดอเด็กค่ะ เรามาช่วยกันนับมีตัวดอเด็กกี่ตัวคะ ดอเด็ก 1 2 3เราก็ใส่เลข 3 ไปเลยค่ะ ต่อไปงองูมีกี่ตัวคะ 1 2 3 4จากนั้นเราก็ใส่เลข 4 ไปเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นตัวนอหนูค่ะ 1นอหนูมีกี่ตัวคะ มี1ตัวเราก็ใส่เลข1พอเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ลบให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปเก็บที่ให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ และต่อไปเป็นสื่อชิ้นที่3ค่ะ สื่อเกมถอดรหัสคำค่ะเด็กๆมาเริ่มกันเลยค่ะ ในสื่อของคุณครูนะคะ ก็จะมีรูปภาพให้เด็กๆสังเกตค่ะ และจะมีรูปภาพพยัญชนะต้นค่ะ อันนี้ตัวอะไรคะเด็กๆออ่าง บวกกับสระอา แล้วอันนี้ตัวอะไรคะ บอใบไม้ ออ่าง อันนี้เป็นตัวออ่างใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเขียนเลยค่ะ ออ่าง สระอา อันนี้ตัวอะไรคะ บอใบไม้ ออาบอ อาบ นอามนำไม่โท น้ำ อ่านว่า อาบน้ำ ถ้าเด็กๆเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆค่ะ ลบและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ และสื่อต่อไปเป็นสื่อชิ้นที่4ค่ะ มีชื่อสื่อว่า พาลูกหมูกลับบ้านค่ะ จะเป็นทิศทางต่างๆค่ะ ให้เด็กๆสังเกต และให้เด็กๆค่ะ พาลูกหมูไปยังบ้านต่างๆ จุดแรกค่ะ จะเป็นจุดเริ่มต้นคือจุดสตาร์ท จากนั้นค่ะ ให้เด็กๆนำลูกศรค่ะ พาเจ้าหมูไปยังบ้านต่างๆค่ะ เราก็มาติดค่ะ บ้านแรกเป็นบ้านไม้ บ้านฟาง บ้านที่2เป็นบ้านไม้ และบ้านที่3เป็นบ้านปูนค่ะ เราจะพาลูกหมูไปยังบ้านปูนนะคะ ไปทางไหนดีนะเด็กๆ เด็กๆก็พาเจ้าลูกหมูค่ะวิ่งไปเรื่อยๆ ชึบ ชึบ เย้ ถึงบ้านลูกหมูแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเก็บที่ให้เรียบร้อย สื่อนี้ค่ะ จากการได้สังเกตพฤติกรรมทางด้านการอ่านของเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาล 3/1 นะคะ ดิฉันจึงจัดทำโครงร่างงานวิจัยค่ะ เรื่องการพัฒนาทักษะทางภาษาด้านการอ่านของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ 1. เพื่อศึกษาทักษะทางการอ่านของเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาล 3/1 โรงเรียนสาธิตละออุทิศค่ะ 2. เพื่อเปรียบเทียบทักษะด้านการอ่านของเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาล 3/1 โรงเรียนสาธิตละออุทิศค่ะ ขอบเขตการวิจัยนะคะ ประชากรที่ใช้ในการวิจัย คือประชากรเด็กชายและหญิงระดับชั้นอนุบาล 3/1 โรงเรียนสาธิตละออุทิศจำนวน 18 คนค่ะ กลุ่มตัวอย่างในครั้งนี้นะคะ ก็เด็ก นักเรียนชายหญิงระดับชั้นอนุบาล3/1โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ เป็นจำนวน 18 คนค่ะ ค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ เป็นกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ ตัวแปรตามค่ะ เป็นทักษะทางด้านการอ่านค่ะ ค่ะ สื่อที่ใช้ในการจัดกิจกรรมนะคะ จะเป็นเกมถอดรหัสคำค่ะ ในเกมนะคะก็จะมีรูปภาพค่ะ ให้เด็กๆค่ะได้สังเกตค่ะ แล้วก็นำคำที่อ่านได้นะคะ มาเขียนเป็นคำค่ะ เพื่อฝึกทักษะทางด้านการอ่านด้วยค่ะ